สกู๊ปพิเศษสภาเกษตรสุรินทร์วันนี้เราจะไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่เกษตรกรผู้สูงวัยกันครับ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้ด้านเทคโนโลยี การถ่ายภาพเบื้องต้น การถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ ทั้ง YouTube Facebook เพจ และการใช้แอปพลิเคชัน TikTok ให้แก่เกษตรกรกลุ่มตลาดกกม่วง นิคมสร้างตนเอง ปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ในกิจกรรม ถอดบทเรียน โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสังคมในนิคมสร้างตนเอง ขับเคลื่อนการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในนิคมสร้างตนเอง ระหว่างวันที่ 30 31 สิงหาคม 2565 ณ ห้องประชุมนิคมสร้างตนเอง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมวันแรกพบกับการบรรยายเรื่องการจัดการการตลาด และการวางแผนการผลิตตามฤดูกาล และแนวทางการสร้างเครือข่ายการตลาด โดยนางวริศราลีแก้วปลัง นายกสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชน ทั้งนี้เพื่อหาแนวทางและมติร่วมกันในการขับเคลื่อนตลาดกลางชุมชนนิคมสร้างตนเองปราสาท เพื่อให้เกษตรกรในเครือข่ายได้นำผลผลิตของตนเองมาวางจำหน่ายในตลาด ซึ่งทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันในเรื่องนี้ แต่อาจมีปัญหาอุปสรรคในบางประการ ซึ่งต้องช่วยกันหาวิธีการและแนวทางในการแก้ไขกันต่อไป วันที่ 2 บรรยายโดยนายธงชัยพูดเพราะหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีไว้ให้แก่เกษตรกรผู้สูงวัยที่สนใจในการใฝ่หาความรู้ด้านเทคโนโลยีที่พัฒนาไปแบบก้าวกระโดด อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ หลายคนสนใจในการใช้โทรศัพท์มือถือที่มีอยู่ เป็นของตนเองบ้าง ยืมลูกหลานมาบ้าง เพื่อใช้ในการอบรม เพื่อที่จะเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ให้ได้ ทั้ง Facebook เพจ YouTube TikTok Line และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่น่าสนใจ สร้างความสุขรอยยิ้มให้กับเกษตรกรผู้สูงวัยเป็นอย่างมาก
ทั้งสองท่านค่ะเพราะว่า <laughs> คุณยายดีใจมากๆเลยค่ะ แต่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรค่ะเพราะว่าไม่สนใจค่ะ
แล้ววันนี้รู้หรือยัง
รู้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณแม่จ๋าที่มาสอนให้ความรู้พวกเรานะคะ ก็จะพยายาม ค้นคว้าหาความรู้ต่อไปนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้น ความรู้ความเข้าใจที่ได้จากการอบรม ทั้งการถ่ายภาพเบื้องต้น การถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ การใช้ TikTok ทั้งหมดนี้จะได้นำไปประยุกต์ใช้กับการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้คนได้รู้จักกลุ่มตลาดกกม่วง นิคมสร้างตนเองปราสาท เพื่อสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของตนอีกด้วย
นะคะ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอก่อน ถ่ายวิดีโอ ถ้าจะทำที่เป็นยูทูบให้ถ่ายแนวนอน ถ้าจะทำเป็นติ๊กต็อกให้ถ่ายแนวตั้งนะคะ